ทำข้าวไข่เจียวกินกันค่ะทุกคน นี่ ไข่เจียวตอกลงไป นี่นะจ๊ะ นะจ๊ะนี่ พี่เฟิร์สจะปรุงด้วยน้ำปูนะคะทุกคนใส่ไปนิดเดียวพอ เราจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะทุกคนเพื่อให้มันฟู นี่ใส่หัวหอมลงไปด้วยนะคะ หอมแดง ความจริงมันจะต้องเป็นหอมหัวใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพี่มีหอมแดง นี่ใส่ไปเลยนะคะทุกคนใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนค่ะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะทุกคน นี่ทุกคน เสร็จแล้วข้าวไข่เจียวของเรานะคะทุกคน นี่ พี่เฟิร์สชอบกินข้าวไข่เจียวมาก โดยเฉพาะข้าวไข่เจียวพริกแบบนี้ นี่ คลุกกับ น้ำพริกยายสวนนะคะทุกคน นี่ หอมๆเลย น้ำพริกปลาร้ายายสวนนะคะทุกคน คลุกกับข้าว กินกับข้าวไข่เจียว ผมชายอยากไปไหน นี่ น่ากินป่ะทุกคน น่ากินมาก ทุกคน อร่อยมาก อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะ ที่บ้านทำเอง มีน้ำพริกติดบ้านไว้ อร่อยจริงๆค่ะ ต้องเป็นน้ำพริกปลาร้ายายสวนนะ อร่อยแบบอร่อยมาก เพราะว่า ไม่ติดหวานเลยค่ะ เค็มเผ็ดอร่อยค่ะ อร่อยมาก เข้ากับข้าวไข่เจียว เข้ากับไข่เจียวมาก กินกับผักต้ม ไข่เจียวข้าวคลุกน้ำพริกอร่อยมาก น้ำพริกปลาร้ายายต่วนนะทุกคนต้องมีติดตู้เย็นไว้นะ อร่อยจริงๆเนี่ย หอมมาก อร่อยมาก ไม่เหม็นปลาร้าเลยค่ะ ทุกคน อร่อยมาก